สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ เจดีย์ร้างนะครับ สถานที่แห่งนี้คือ เจดีย์ร้างหลวงพ่อปีนะครับ จังหวัด ราชบุรีนะครับ เจดีย์ร้างหลวงพ่อปีจังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้พอดีผมขับรถผ่านมาทางนี้ ผมก็เลยจอดรถแล้วก็ถ่ายสำรวจดูนะว่าที่นี่สวยมากแล้วก็เก่าแก่มากๆนะครับ สามารถมาเยี่ยมชมมาเที่ยวมาดูได้นะครับถ้าผ่าน แถวนี้นะ ผมใส่ขากล้องแล้วตอนนี้ก็จะ ผมจะเดินพา ชมบรรยากาศนะครับ ช่วงนี้ตอนนี้ก็ประมาณ จะ6 โมงเย็นแล้วนะฮะ สภาพมันรอบๆก็จะเป็นอย่างนี้นะ จะมีถนนทางเข้า นี่นะกลับเข้ามาได้ ตรงนี้เป็นข้างหลังเป็นบ้านคนนะครับ ส่วนที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ ส่วนบุคคลนะครับ พี่เจ้าของ บ้านเจ้าของที่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่า ตรงนี้ก็เป็นส่วนของ อบต.ดูแลด้วยนะครับนายก แต่วันนี้ผมก็ได้ขออนุญาต นายกอบต.นะครับ เพื่อจะมาถ่ายสำรวจนะครับ ขออนุญาตถูกต้องนะครับ ตรงนี้เราเดินสำรวจกัน จริงๆผมจะถ่ายหลายรอบแล้ว แต่ว่ามีน้องหมา บางแก้ว น้องหมาบางแก้ววิ่งเข้ามาเรื่อยๆ มาเห่ามาเห่าแล้วก็จะมางับนะครับ ผมก็เลยเดินถอยออกรอ โอ้ <coughs> แต่ว่าบรรยากาศสวยมากนะครับ สวยมากๆนะ ความเก่า คือเก่าของสถานที่แบบโบราณนะฮะ แล้วเจดีย์สูงอยู่นะครับ วันนู้นนะ จุดนี้ก็ยังอยู่ในหมู่บ้านคนนะครับ อาจจะมีเสียงเพลงเสียงอะไรตามปกตินะ โอ้ นี่ผมไม่ทราบว่า <coughs> อันนี้ผมไม่ทราบว่าคืออะไรนะ <coughs> แต่ว่าซ้ายขวาจะมีรูปปั้นของ ยักษ์หรือท้าวเวสสุวรรณนะครับ ซ้ายขวา เหมือนกับว่า ทำปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้ครับแบบคุ้มครอง นะครับ และมีสายสิญจน์ผูกโยงไว้ทั้ง รูปปั้นท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ศาลานะครับ ผมขอเดินไปทางนี้เนาะทางนี้น่าจะเดินได้ง่ายกว่านะ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเข้าไปถ่ายนะครับ รูปปั้นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีท้าวเวสสุวรรณซ้ายขวา แล้วก็มีพระพุทธรูป แล้วก็มีรูปปั้นช้าง โบราณมากเลยนะ เก่ามากๆนะ สายสิญจน์ก็ถูกโยงมาอยู่ที่ศาลานี้นะครับ แล้วก็มีรูปปั้น ผมไม่แน่ใจว่ารูปปั้นอะไรนะ มีหนุมาน สายสิญจน์เต็มศาลาเลย แล้วก็มีโบสถ์นะครับ ไม่ใช่โบสถ์ เจดีย์หลวงพ่อปีนะฮะ ที่ท่านหลวงพ่อปีได้สร้างไว้นะครับ เดี๋ยวผมขอเดินชมด้านล่างก่อน ขึ้นไปข้างบนเนาะ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเขาถ่ายศาลานะครับ แป๊บนึง จะเป็นชั้นไหว้สักการะนะครับ มีน้ำ มีเซียมซี ธูปเทียนเพื่อขอโชคลาภนะครับ ที่นี่มีคนมาขอโชคลาภก็เรื่อยๆนะครับ ขออนุญาตครับ เป็น สวยงามนะครับ สวยงามมากๆนะ ผมขับมอเตอร์ไซค์มานะ ขับมาจากสมุทรปราการนะครับ เพื่อที่จะมาถ่ายเจดีย์หลวงพ่อปีนะ ที่นี่อยู่จังหวัดราชบุรีนะครับ สวยมากๆนะ นี่ก็เป็นรูปปั้น ผมไม่ทราบว่ารูปปั้นองค์นี้ชื่ออะไรนะครับ ไม่ทราบจริงๆนะ ส่วนด้านหลังเราก็จะเป็นนี้นะฮะ คือรูปปั้นนี้หันหน้าเข้ามาที่เจดีย์นะครับ ก็คือตรงนี้ประตูเจดีย์นะ ทางขึ้นก็จะมีซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวเรากันไปดูกัน ขอวนซ้ายวนซ้ายแล้วกันเนาะ มีรากต้นไทรนะครับ คนมีสายสิญจน์ สายสิญจน์ก็ อ๋อ สายสิญจน์โยงเข้ามานี่ด้วยหรือ เพิ่งเห็น เพิ่งเห็น ขออนุญาตนะครับ สูงนี่เหมือนมีคนจุดเทียนไม่แน่ใจว่าจุดทำไปนะ มีเทียนมาจุดตรงโคนต้นนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า โอ้โห อ๋อ ฝั่งนี้ก็มีประตูเข้าเจดีย์ด้วย โอ้โห สวยงาม สวยงามมากครับ ภายในเจดีย์นะ ดูเจดีย์สิ โอ้รากต้นไทรอะคุมเจดีย์เลยนะครับ โอ้ย เพิ่งเคยเห็นกับตาตัวเองนะ โอ้สวยงาม สวยงามจริงๆ ตาเปล่านี่สวยงามมากๆ ปกคลุมเจดีย์อย่างนี้เลยนะครับ อ๋อทางนี้เดินไม่ได้เพราะว่า น่าจะพังนะ บันไดส่วนบันไดทางนี้ก็เป็นรากเจดีย์นะฮะ ไม่ใช่รากไซรากไซ โถ นะครับ ใต้เจดีย์จะมีโพรงใหญ่ๆ รากไทรน่าจะคุมไปถึงนู่นแล้วนะน่าจะคุมรอบเจดีย์นะครับยกเว้นข้างหน้านะที่ไม่มี สวยมาก ผมขอเดินอ้อมฝั่งนู้นเนาะ เดี๋ยวค่อยเข้า ขออนุญาตนะครับ สิ่งก็โยงมาถึงตรงนี้นะ เป็นด้านในนะครับเจดีย์ เดี๋ยวเราดูฝั่งนี้ก่อน โอ้เพราะว่า ต้องเดินดีๆนะเพราะว่า ผมไม่แน่ใจว่าตรงไหนชำรุดแค่ไหนแล้ว ผมพยายามเดิน เบาๆแล้วกัน โอ้ กลัวทะลุจัง อ๋อแต่ฝั่งนี้ไม่มีรากต้นไทรนะฮะ ฝั่งนี้คือ อ๋อ น้องหมาเห่าอีกแล้ว น้องหมามาเห่าอีกแล้ว นี่นะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับ ฝั่งนี้เป็นรูปน่าจะเป็น รูปหลวงพ่อปีนะฮะ ฝั่งนี้เป็นรูปหลวงพ่อปีนะครับ แต่เข้าน่าจะเข้าจากด้านหน้าตรงที่ว่ามี สายสิญจน์นะครับสายสิญจน์ ขออนุญาตนะครับ ชำรุด เดินยากมากนะ วันนี้วันไหนก็ชำรุดแล้วนะครับ สวยงามสวยงามมากๆแต่นั่นน้องหมาบางแก้ว น้องหมาบางแก้วนั่นน่ะ ในบันไดก็ยังอุ้ยพื้นยวบพื้นยวบ เมื่อกี้เหยียบมาพื้นยวบแต่ต้องเดินดี พื้นจะทะลุนะครับ ที่ก็มีคนดูแลนะครับ เพราะว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่มีคนกราบไหว้นะ ชาวบ้าน หมู่บ้านนี้หรือว่าจาก พื้นที่ใกล้ๆนะครับ ที่ทราบข่าวก็จะมากราบไหว้นะครับ ยังมีการมากราบไหว้ขอโชคขอลาภนะครับ แต่ว่า นะครับ ถ้าใครมาไม่ดีนะแล้วเคยมีเรื่องเล่านะครับ ที่ว่า มีโจรนะครับเข้ามาขโมย จะเข้ามาขโมยสิ่งของนะครับ แล้ว ชาวบ้านเขาเล่าว่านะครับ โจรวิ่งกระเจิงมาแล้วเหมือนตะโกนโวยวายบอกว่า เหมือนกับว่า รูปปั้นนะครับ เห็นไหมรูปปั้น ยักษ์ท้าวเวสสุวรรณนะครับครับ โจร ตะโกนโวกโวยวายแล้ว เหมือนกับ ไม่ใช่โจรอ่ะเหมือนเป็นวัยรุ่นหรืออะไรเนี่ยที่ว่าจะเข้ามาเอาของไม่ดีแล้วชาวบ้านรู้นะครับ แล้วได้ยินว่า รูปปั้นขยับนะครับ เหมือนขยับได้นะครับ ขยับแล้วเข้ามาหา นะครับ ถ้าใครมาไม่ดีนะครับ เจตนาไม่ดี หรือเพื่อมาขโมยของอะไรนะฮะ โดนนะครับ อันนี้เป็นเรื่องเล่านะ เป็นเรื่องเล่าที่ไม่นานมากด้วยนะครับ ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปกปักรักษานะครับ แต่เราจะเข้าไปข้างในต่อ แป๊บนึง ขออนุญาตนะครับลูกหลานขออนุญาตเข้าไปนะครับ เป็นประติมากรรมนะครับ ภาพวาด มากมายนะ มีทั้งที่ ชำรุดแล้ว ดูไม่ออกเป็นรูปอะไรก็มีนะฮะ จะมีรูปนี้รูป เป็นภาพวาด รอบเจดีย์นะครับ เกี่ยวกับนรกสวรรค์แล้วก็ นี่อันนี้เป็นเหมือน นรก โลกมนุษย์ ด้านล่างนะครับ แล้วก็เป็น นรกและสวรรค์อยู่ด้านบนนะครับ แต่ปีไหนผมไม่ทราบนะครับ ผมไม่ทราบข้อมูลเบื้องลึก เดี๋ยวพาเดินดูรูปก่อนนะครับ ประติมากรรม รอบเจดีย์นะฮะ นี่ผมจะพาดูทุกรูปเลยนะเนี่ย ผมพาดูทุกรูปจริงๆนะเนี่ย เนาะผมว่าใครที่เคยมาที่นี่อาจจะ เห็นแค่ผ่านๆนะแต่นี่ผมพาดูทุกรูปเลยนะ ขออนุญาตนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นรูป อะไรผมดูไม่ออกนะเห็นที่ว่าแค่มีคนฝั่งซ้ายแล้วก็เหมือนเป็นกำแพงแต่มองไม่ค่อยออก อ๋อ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะมากราบ ขอกราบหลวงพ่อปีกันนะครับ แล้วก็ พี่ทุกคนกลับ ไหว้ด้วยกันได้นะครับผมจะถือกล้องค้างไว้เนาะให้พี่ทุกคนทางบ้านแบบ นะร่วมกราบร่วม สักการะ นะครับ หรือขอโชคขอลาภ ขออะไร คือเอาแล้วแต่ศรัทธาของพี่ๆทุกท่านนะครับ หลังจากที่ผมได้ มองดูนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภของชาวบ้านที่มากราบไหว้นะครับ ขออนุญาตนะครับ จะมีพานกระดาษที่น่าเป็นตัวเลขแล้วก็ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ อ๋อน่าเป็นกระบอก CMC นะครับ CMC ตัวเลขเนาะ ผมจะ ผมมีมือข้างเดียวสิ ถือเขย่า ทุกคนจะตาลายแต่ว่าผมขออนุญาตจับ เสี่ยงโชคเสี่ยงดูเลขนะครับว่า จะได้ตัวไหนหรือว่าช่วยเป็นแนวทางให้กับพี่ๆผู้ชมทางบ้านนะ ขออนุญาตนะครับเมื่อกี้ผมปิดกล้องเพื่อว่าเพื่อนที่จะกลับ ไหว้ของ ในส่วนของพ่อปีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับผมก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้เมื่อกี้ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ โปรดเมตตาลูกหลานด้วยนะครับ โปรดดลบันดาลโชคลาภให้แก่ลูกหลาน และผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ ผมไม่ได้มองนะผมแค่หันหน้าหนีแล้วก็มือหยิบนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ เลข7นะครับใบนี้เลข7นะ ผมมีแค่มือเดียวนะผมเลี้ยวขากล้องมานะครับ เอ้า เลขเดิมนะครับเลข7ขอไปยังเนาะ อันนี้มีกี่ใบอันนี้มี2ใบนะทำไม ผมไม่ได้มองนะครับ ผมแค่ถ่ายกล้องทิ้งไว้ คือเลข8นะครับ เลขที่ผมจับขึ้นมาได้นะครับมี ขออนุญาตนะครับ เลขที่ผมจับขึ้นมาได้เมื่อกี้นะครับมีเลข7 7และก็เลข8นะครับ เลข7จับขึ้นมาได้2รอบนะเป็นใบเดิมนะครับ งั้นผมขอจับแค่ชุดเดียวพอเนาะ อันนี้ หรือว่าใช้ผม เมื่อกี้3ละเลข3ตัวนะผม เดี๋ยวผมจะเสี่ยง CMC ให้นะครับเป็น แค่2เสียงอะไรอะ โอเคครับอ๋อ งั้นผมไม่เสี่ยงเนาะ มันก็เป็นเลขแค่3ตัวนี้พอเนาะมันจะเยอะเกินไปนะครับมันจะเยอะเกินไปแล้ว นะครับเดี๋ยวพี่ๆทางบ้านนะครับจะ แบบอะไรอะ มันจะเสี่ยงเยอะเกินไปนะครับมีความเสี่ยงเยอะเกินไปถ้าเกิดเป็นเลขชุดหลายตัวนะ งั้นถือว่าเป็นแค่นี้ก็พอเนาะ เดี๋ยวผมจะใส่รองเท้าเมื่อกี้ผมถอดรองเท้าแล้วก็ถอด กระเป๋านะครับเพื่อที่จะ กราบ หลวงพ่อปีนะครับ ตอนนี้แบตจะหมดแล้วแบตเหลือ 10% นะครับ ใส่รองเท้าแป๊บนึง เราจะออกไป เราจะกลับออกไปแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่า น้องหมาบางแก้วยังอยู่หรือเปล่านะ ที่ไหนเขากราบลานะครับ น่าจะตรงนี้นะ โอ้ บันไดพังนะครับ บันไดพัง เดี๋ยวผมให้ดู มุมนี้นะ มุมกว้างนะครับ ดูสาระดู ด้านนี้นะ เจดีย์ นะครับ นี่คือฝั่ง สวยมากๆเลยนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมเดินมาถ่ายตรงนี้ ตรงลานกว้างๆส่วนรถผมจอดอยู่นู่นนะ ไป ก็จะประมาณนี้นะครับ ถือว่าสถานที่แห่งนี้สวย แล้วก็ดูแบบมีมนต์ขลังมาก อุ้ยแบตจะหมดแล้วแบตผม5%ละ สำหรับพี่ๆที่ชอบแนวสำรวจสถานที่สวยๆงดงามเก่าแก่หรือสถานที่ลึกลับนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับนะ พี่จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมลงทุกครั้งนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ จะได้เห็นก่อนคนอื่นเห็นก่อนเพื่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใหม่นะครับ นี่ก็ขอบคุณมากๆครับ เจอกัน EP นี้ EP หน้านะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย